ปกติกลัวการทำฟันไหมครับ
จะไม่ชอบความรู้สึกที่ต้องไปหาหมอฟัน เพราะรู้ว่ามันจะต้องเจ็บ มันจะต้องเสียวฟันค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
ครับแล้วหลังจากที่ทาง บี ดี เอ็ม เอส อะครับมีการเชิญมาเอ่อทำเกี่ยวกับ Guided Biotech Therapy เป็นการทำความสะอาดฟันแนวใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับหลังทำความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ จริง ๆ คือตอนทำแบบเซอร์ไพรส์มาก คือมันไม่เจ็บเลย แบบไม่เจ็บจริง ๆ ตั้งแต่ขั้นตอนการ เอ่อ ลงผงใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าผงคือเพื่อ
ครับ
เพื่อกำจัดคราบ plaque ตรงนั้น ก็คือ <coughs> โทษค่ะ ก็คือไม่เจ็บเลยนะทุกขั้นตอน พูดอย่างงี้ว่าไม่เจ็บเลยในทุกขั้นตอน แล้วก็
อืม
ตอนพ่นน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติบางที่พ่นน้ำมันก็ยังเสียวได้นะ ที่นี่คือพ่นน้ำก็คือไม่เสียวฟันเลย
อืม
แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เป็นการขูดหินปูน อันนั้นก็ยิ่งเซอร์ไพรส์ไปอีก คือมันรู้สึกได้ว่าแรงที่มันสีฟัน แรงที่มันกำลังขูดมันก็เบากว่าที่อื่น แล้วก็แบบนอนชิล ๆ ได้เลย เพราะปกติจำได้ว่าเวลาไปหาหมอฟันขูดหินปูน อย่างเงี้ยค่ะ จะต้องจิก
อืม
หาหมอนจิกมือตลอด อันนี้คือเรานอนแบบสบาย
ครับ
ๆ แล้วก็บรรยากาศที่นี่ก็แบบสบายมากด้วย คือเซอร์ไพรส์มากที่มีจอ <chuckles> มีจอทีวีให้นอนดูระหว่างทำ
อ๋อ ผม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณหมอก็มือเบามากด้วยค่ะ
แล้วแล้วถ้ารีวิวแบบการขูดขูดหินปูนแบบด้วยน้ำอุ่นการเป่า Airflow อย่างเงี้ยครับเมื่อเทียบกับขูดหินปูนแบบปกติอะคือมันต่างกันเยอะไหมครับ
โอ้ ต่างกันมากเลยค่ะ คืออย่างแบบขูดที่อื่นจะรู้สึกว่ามันแทงเหงือกตลอดเลย
อืม
แล้วก็จังหวะที่มันโดนกระทบฟันอะค่ะ ก็รู้สึกได้ว่าแบบฟันจะ ฉันจะหักออกมาก่อน ไหม ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าอย่างมาที่นี่ก็คือรู้สึกว่ามันค่อนข้างเบา เบากว่าพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็แบบสบาย ค่อนข้างสบาย คือนอนอย่างที่บอกนอนโดยที่แบบเราไม่เกร็งมือได้นี่คือผ่าน <chuckles> ผ่านมาก
แล้วแล้วถ้าเทียบแบบในแง่ของประสิทธิภาพอะคือบางคนจะมองว่าแบบไม่เจ็บคือไม่มีประสิทธิภาพแต่อันนี้คือแบบบางคนจะมองว่าเบาสบายประสิทธิภาพหลังทำนี่คือรู้สึกยังไงบ้างครับโล่ง
อืม อ๋อ โล่งค่ะ คือแบบพอลองเอาลิ้นแบบเลียฟัน อย่างเงี้ย ก็รู้สึกได้ว่ามันสะอาด <coughs> โทษทีค่ะ พอเอาลิ้นเลียฟันก็รู้สึกได้ว่ามันสะอาดขึ้นจริง ๆ แบบลื่น แล้วก็แบบโล่งสบายปากมากขึ้นค่ะ คือรู้สึกว่าจริง ๆ บางทีขูดแรงอะ มันไม่ได้แปลว่าสะอาดไหมนะ <chuckles> บางที่ขูดแรงคือยังรู้สึกว่า
อืม
เออ มันแรงแค่เป็นจุด ๆ หรือเปล่า แต่อันเนี้ยคือรู้สึกว่า โอเค มัน มัน มันมีน้ำหนักในการทำที่ค่อนข้างเสมอกันทุก ๆ จุด แล้วก็ไม่ ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกแบบอึดอัดอะไร หลังทำก็รู้สึกว่า เออ มันสะอาด มันโล่งจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ